เราอยู่กันที่ S&W carcenter และวันนี้เรามีรถมินิ เอ็ม พี วี มาแนะนำให้กับคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่น รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่เห็นตรงหน้าของคุณผู้ชม ก็คือเจ้า SUZUKI ERTIGA หนึ่งจุดสี่ จี แอล ปี สองพันสิบหก กัน รถคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าใช้ดีใช้คุ้มค่า คุ้มราคา จะคุ้มค่าคุ้มราคายังไง งั้นเราไปรับชมกันเลยครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องของ ERTIGA คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสี่ ซีซี เบนซินนะครับ มาพร้อมอัตราเร่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะขับขี่ในเมืองตามกฎหมายกำหนดรับรองไม่มีปัญหา มาในส่วนของโครงสร้างรถนะครับ เดิมๆเลยฝากระโปรงคานหน้าไม่มีถอด ไม่มีเคลื่อนออกแน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว และไม่เคยติดแคสไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำนะครับน็อตทุกตัวยังอยู่เหมือนเดิม บอกได้เลยนะครับ ว่ารถเดิมๆนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ ไปดูในส่วนของบอดี้ภายนอกของรถกันนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงไปเลย ในส่วนของเจ้า ERTIGA ตัว จี แอล นะคะ จะให้มาเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม ชั้น มีโลโก้ Suzuki อยู่ตรงกลาง รถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไฟใส สีสวย และกระจกมองข้างให้มาเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ล้อนะคะเป็นล้อเดิมจากโรงงานบวกยางปีใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ และมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของออปชั่นบอดี้รอบคันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้เรากันบ้างไปเลย ในส่วนของภายในนะคะ จะตกแต่งไปในโทนสีครีมและเทานะเบาะนะคะ มีทั้งหมด สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง และเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งหมดนะคะ ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ จะมีจอ ดี วี ดี สามารถเล่น ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม และมี Navigator ในตัวด้วยนะครับ ในส่วนของระบบแอร์จะเป็นแอร์สองตอน แอร์ตอนที่สองจะอยู่ด้านบนเพดานของรถนะครับ ได้รับรองได้ว่าเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ นี่จะเป็นเกียร์ออโต้ ต่อไปเรามาฟังเสียงสตาร์ทรถกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเสียงค่อนข้างเบามากเลยนะครับ เครื่องยนต์เรียกได้ว่าเงียบมากๆเลย ต่อไปนะครับ เราจะไปดูจุดขายของ Ertiga คันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างไปเลย ในส่วนของจุดขายของ Ertiga นะคะจะอยู่ที่พื้นที่ในการนั่งเบาะตอนที่สองและสามนะครับค่อนข้างนั่งสบายไม่อึดอัดเลยนะคะทั้งตอนที่สองและเบาะตอนที่สามนะครับ และเบาะที่สามนะคะสามารถพับเก็บได้นะครับง่ายๆเพียงแค่ ดึงและผลักนะครับ <coughs> ทำอย่างเดิมทั้งสองข้างดึงและ ผลักนะครับเราก็จะได้พื้นที่ในการแบกขนสัมภาระอีกเยอะมากๆเลยนะครับและถ้ายังไม่สะใจนะครับเบาะแถวที่สองสามารถพับเก็บได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เพียงแค่คุณลูกคุณผู้ชมพับปึ๊บ และเลื่อนเบาะ ให้ชิดกับเบาะแถวตอนที่สามนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้พื้นที่ในการบรรทุกใช้คำว่าบรรทุกสัมภาระนะครับเพราะว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับกว้างมากๆและนี่ก็คือจุดขายของเจ้า Ertiga คันนี้นะราคากันบ้างนะครับราคาของเจ้า Ertiga คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและทาง S and W carcenter ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และ Ertiga คันนี้สามารถจัดได้เต็มหรือฟรีดาวน์นั่นเองนะครับ ในส่วนของยอดผ่อนชำระจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ งวด เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาท และ เจ็ดสิบสอง งวด เจ็ดพันหกสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับช่องทางการติดต่อลูกค้าท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ S and W carcenter หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนและฝาก Ertiga คันนี้ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับบ๊ายบาย